วันนี้งานงอกครับ ผมจะเลี้ยงมันยังไงแล้วเนี่ย มีรังกระรอก มีตัวด้วย นี่ครับลูกกระรอกนี่รังมัน อ๋อเพิ่งรู้ที่แท้กระรังมันเป็นอย่างนี้ โอ้โหยุ่งเลยแล้วจะ มันกินอะไรเนี่ย อืม นี่ครับ มีใครรู้บอกบ้างนะ ว่ามันกินอะไร อืม น่ารักน่าเอ็นดู สมาชิกใหม่ครับ ทีนะลิซ่าลิซ่าไปคุยคุยอยู่ ลิซ่าเจอก่อนเสร็จเลย อิ่มเลย นะครับ กระรอก ลูกกระรอก จะรอดไหมเนี่ย ไอตัวเล็กจะรอดไหมเนี่ย นะครับรังมัน เดี๋ยวจะปกป้องกันลิซ่าดีๆนะ อ่า อ่าแม่ไปไหน ถ้าวางไว้บนต้นไม้นี่มันจะ มันมันจะ เอาดีๆลูกเอาดีๆ เอาดีๆเออ นะ ผมจะเลี้ยงมันยังไงแล้วเนี่ย หายใจพะแงะพะแงะอะไรเงี้ย ไอตัวเล็กลงมาได้ยังไงเนี่ยฮะ อย่าไปส่งข้างบนนะ จะแม่มันจะเอาอยู่เปล่าไม่รู้ สงสารมัน